สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอวยพรคำมีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ วันนี้นักข่าวพลเมืองสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษร่วมสื่อสารมุมมองใกล้ตัวเกี่ยวกับความพยายามที่จะสืบสานศิลปะท้องถิ่น นั่นก็คือการฟ้อนกลองตุ้มของเยาวชนโรงเรียนบ้านผึ้ง จังหวัดศรีสะเกษโดยการนำศิลปะเหล่านี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการเรียนการสอน ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เฮาได้นำกองตุ้มเข้ามาสู่สถานศึกษาย้อนว่าขนบธรรมเนียมประเพณีในเรื่องของกองตุ้มบ้านเฮาเนี่ยกองตุ้มของบ้านผึ้งจะเป็นเอกลักษณ์ซึ่งแตกต่างจากการฟ้อนกองตุ้มของทุกหมู่บ้าน
คิดว่าน่าสิเอาเด็กน้อยมามีส่วนร่วมเกี่ยวกับกองตุ้มรักษาเพื่อกองตุ้มไว้โดยเอาเป็นหลักสูตรท้องถิ่นของบ้านเฮาเพื่อสิรักษาวัฒนธรรมตัวนี้ไว้ถ้ามันสิสูญหายไปหมดล่ะค่ะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นเฮานี่ ในการแข่งทักษะเฮาสิเอาหยังไปแข่งในการแสดงการการสืบสานวัฒนธรรมเฮาเฮาก็เลยได้โอกาสว่าเออกองตุ้มเฮานี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เฮาสิเอาไปได้
โรงเรียนก็เห็นความสำคัญว่าบ้านผึ้งมีดี มีของดีอยู่กับเจ้าของ ก็เลยคุยกันกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเฮาน่าจะฟื้นฟูก็เลยเขียนโครงการเข้าไป ของงบเพิ่น
ทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นก็เห็นความสำคัญของวัฒนธรรม เพิ่นก็เลยช่วยในการสืบสานสนับสนุนงบมาช่วย
แต่นั้นมาถ้าอุปกรณ์มันนั้นหายไปเฮาก็เลยมาคิดว่าเออเฮาได้ผ้ามาแค่ยี่สิบผืนมันบ่พอก็เลยพากันไปซื้อผ้าม้วนนี้มาใส่ใหม่ค่ะทั้งผ้าสบายทั้งผ้าถุงนักเรียนก็สิหาตั้งแต่เสื้อขาวมาแค่นั้นค่ะแล้วก็ให้ชุมชนมาเป็นวิทยากรนำค่ะ
ลำดับแรกเองเนี่ยสิ่งที่เฮาได้คิดก็คือได้นำปราชญ์ชาวบ้านที่เขามีความรู้เกี่ยวเรื่องกองตุ้มเขาก็เฮ็ดกองตุ้มมาจับเขาคุยกันก่อนมาปรึกษาก่อนว่าโรงเรียนเฮาสิเฮ็ดนี่เฮ็ดได้แบบใดเด็กน้อยเฮาสิเฮ็ดแบบผู้ใหญ่ได้บ่ ก็ปรากฏว่าเขาได้รับความร่วมมือจากชุมชนจากหมู่บ้านเพิ่นก็ให้ความร่วมมือเพิ่นก็มาแนะนำเรื่องของการเฮ็ดช่วยมือเฮ็ดหมวกการแต่งโตซึ่งเอกลักษณ์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความสามารถพิเศษอีหลีโดยเฉพาะการแต่งตัวถึงเป็นลักษณะเขาเรียกเน็บเตียวซึ่งบ่บ่มีบ้านไหนที่เขาเขามีคือบ้านเผิง
หมองอื่นจะบ่ใส่หมวกอยู่นี่จะมีหมวก ซึ่งมันแตกต่างจากหมองอื่น เห็นผู้เฒ่าแสดงแล้วว่า มันน่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมได้
เด็กน้อยก็ให้ความร่วมมือดีอยู่ด้วยค่ะแล้วก็สามารถโชว์ในงานต่างๆได้เคยเอาไปแข่งขันทักษะวิชาการเป็นนาฏศิลป์อนุรักษ์นะคะ ก็เคยได้เหรียญทองมาอยู่เด็กน้อยได้ไปแล้วมีความม่วนซื่นกลับมามาเว้าให้หมู่ฟัง หมู่ก็เลย เห็นด้วยก็เลยร่วมเข้ากิจกรรมหลาย เมื่อนั้นไปแสดงอยู่อำเภอเนาะค่ะพอแต่แสดงแล้วปั๊บผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมันก็ว่าชอบที่สามารถเข้าไปอยู่ในกลุ่มวัยเด็กเพราะว่าในตำบลทุกตำบลน่ะนะเป็นผู้เฒ่าหมดมีตำบลท่ามันเดียวเป็นเด็กหน่อยก็เลยมาขอเขาเพิ่นว่าอยากให้เป็นจังสีไปต่อไปมันเสียหายไปหมดแล้วเพิ่นว่า
ก็รู้สึกดีใจครับ ที่ได้ร่วมเฮ็ดกิจกรรมกับทางโรงเรียนแล้วก็ได้อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมการฟ้อนกลองตุ้มของบ้านผึ้งไว้ครับ
มันเป็นงานของโรงเรียนอยู่แล้วแล้วอย่างหนึ่งก็เป็นงานในชุมชนค่ะ มีความสุขค่ะที่ได้อนุรักษ์ประเพณีกลองตุ้มของบ้านผึ้งไว้ค่ะก็ขอฝากให้น้องๆรุ่นต่อไปรักษาประเพณีกลองตุ้มของเราไว้ดีๆค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เฮ็ดมาโดนแล้วก็บ่อยากให้มันสูญหายไปค่ะ แล้วอย่างหนึ่งมันก็เป็นประเพณีของจังหวัดศรีสะเกษอยู่แล้วค่ะ
การฟ้อนกลองตุ้มเป็นศิลปะที่ผสมผสานระหว่างการฟ้อนรำและกลองตุ้มค่ะ ซึ่งมีเอกลักษณ์โดดเด่นคือการแต่งกายและรูปแบบการจัดขบวน นิยมเล่นกันในช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟเพื่อที่จะบูชาพญาแถน แต่ในปัจจุบันมีจำนวนผู้ฟ้อนรำลดน้อยลง การส่งต่อศิลปะเหล่านี้จึงเป็นโจทย์สำคัญสำหรับคนในชุมชนค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทย พี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ